สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับผมอีกหนึ่งคลิป งวด 16 ธันวาคม 2568 นะครับ 3 ตัวตรง ในสูตรนี้นะครับเป็นสูตร 3 ตัวบน สูตรนี้ใช้ชุดเดียวเท่านั้นเองนะครับมา 3 ตัวนะครับ ก่อนชมโปรดได้มาฟังคำเตือนกันนะครับ คำเตือน ข้อมูลในคลิปนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะทำเพียง3งวดเท่านั้นเองนะครับ <laughs> ไม่ทราบว่าสูตรนี้นะครับมันจะเดินต่อหรือไม่นะครับเพราะมันได้3ตัวนะครับเราจะใช้เพียง2สูตรประกบเท่านั้นเองนะครับแต่อีกสูตรล่างนะมันจะใช้ได้3ตัวเลยนะครับในชุดเดียวนะครับก็เรามาเริ่มกันในคลิปนี้เลยนะครับเอาแค่3งวดอย่างนี้เลยนะครับคุณครับ ที่นำมาตั้งก็คือเลขงวดนั้นออกที่898แล้วก็มางวดที่ผ่านไป145แล้วก็มางวดที่แล้วนะครับมันเลขออกเบิ้ลหามอย่างนี้นะครับเรามาชมเลยนะครับเลขตัวนี้นะครับบางท่านก็ถามว่าเลขตัวนั้นที่มันอยู่ในหลักตัวเดียวนะครับว่ามันได้จริงหรือไม่ก็ดูในสูตรนี้เลยนะครับเพราะเราได้เลข วิ่งยังไงนะครับดูนะครับตัวนี้ได้อะไรครับ7ตัวนี้ก็7นะครับได้4เลขวิ่งของเราก็คือ5นะครับทั้งที่4กับ5เนี่ยมันมาด้วยกันตรงนี้นะครับแต่เราใช้ตัวนี้เป็นบรรทัดนะครับแล้วก็มาดูงวดที่เพิ่งผ่านไปมันได้ตัวไหนนะครับ ได้5กับ9ครับมันได้4แล้วก็5ตัวเก่า5นะครับงวดอย่างเงี้ยนะครับมันออกอย่างนี้นะครับ5นี่หลังจาก5อยู่หลักหน่วยแล้ว5มาหลัก10แล้วงวดนี้นะครับ7 7 4 5 5คุณว่ามันจะมาหลักไหนนะครับคุณครับก็มันเป็นต่อ5นะครับส่วนบางท่านที่ถามว่ามันจริงหรือไม่นะครับว่าเลขตัวนี้อยู่ในหลักไหนก็ได้200กว่าชุดเนี่ยนะครับสูตรนี้มันแค่200เท่าไหร่ครับเนี่ย240กว่าตัวเท่านั้นเองนะครับนี่ก็คือ5นะครับเนี่ยหัวเรื่องก็5นะครับเนี่ยเริ่มตั้งแต่500มันเป็นสูตรโบราณนะครับมันออกงวดแรกออกที่145ออกตัวนี้นะครับมันมีจริงหรือไม่นะครับนี่นะครับคุณครับเนี่ย145นะครับนี่5อยู่หลักหน่วยนะครับแล้วก็มาดู5หลัก10นะครับแล้วก็ใช้ใบนี้อีกนะครับ5ตัวนี้นะครับ มันออกที่อะไรครับ2งวดที่แล้ว ออกที่252นะครับเพราะเราใช้แค่3งวด5นี่ไงครับนี่นะครับเนี่ยยังไม่ได้วงเลยนะครับเนี่ย252เห็นไหมครับมันก็ถูกตรงแบบนี้เลยนะครับเลขตัวเดียวนะครับคือนี่มันมาหลัก10นะครับตอนแรกมันอยู่ในหลักหน่วยใช่ไหมครับแล้วก็มาหลัก10มันก็ยังถูกตรงได้นะครับแล้วก็ถูกกี่ครั้งครับคุณครับอย่างเงี้ยมันถูกได้3ครั้งเท่านั้นเองนะครับ225เอา5 2ตัวนะครับแล้วก็อะไรครับ522นะครับแต่เลขหามเราก็ได้ดูตัวนี้ก็ถูกตรงๆอยู่แล้วนะครับคุณครับก็คือตัวนี้เลยนะครับมีชุด200กว่าตัวนะครับตัดมาจากพันหลัก แล้วตัวนี้ที่เราวิ่งบังคับกันนี่นะครับสูตรตัวล่างนี่เราเดินเลยนะครับเพราะเราบุกเรียบร้อยแล้วนะครับเราเดินมาก่อนเลยนะครับเราได้อะไรครับ2 3 4 4เป็นตัววิ่งนะครับเนี่ย4เป็นตัววิ่งนะครับเดี๋ยวค่อยมานะครับ4มากับอะไรนะครับแล้วก็อย่างงวดที่แล้วนะครับเราได้อะไรครับ3 4 5เนี่ยคุณครับเนี่ยนะครับตัวนี้มันได้5 4ตัวนี้มันได้5 5นะครับเราก็ไปพลาดนะครับคุณครับแล้วมากับอะไรนะครับงวดนี้5ถ้า5ตัวนี้ยังอยู่นะครับเราได้อะไรครับ6 7 8อย่างเงี้ยนะครับเนี่ย5 8เขาจะมาหรือไม่นะครับจะมาแบบนี้อีกหรือไม่ นะครับอย่างนี้เรามันเบิ้ลเราได้ตัวเดียวใช่ไหมครับตัวนี้ไม่เบิ้ลเราได้2ตัวแล้วแล้วก็มาดูทางเดินของเขานะครับ5อ้าว5มาแล้วนะครับ6 7 8 9 0 1เนี่ยครับคุณครับมันออกอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยมันออก1 4 5ตามที่เราให้ดูในชุด200กว่าชุดของเรานี่นะครับมันเป็นเลขตรงจริงๆนะครับเราได้ตัวเดียวชัวร์ๆนะครับคุณครับมันออกจริงนะครับ แล้วก็มาดูงวดที่แล้วเราได้อะไรครับเนี่ยเราไปหลง6ตัวนี้ไงครับเอาเลขว่าวงกลมหมดเลยที่ไหนได้เลขเข้าแค่2ตัวพอได้5นะครับ6ไม่มานะครับก็7 8นะครับ9 0 1 2เนี่ยคุณครับเนี่ยเราไม่น่าโลภเลยนะครับ2 5 5นะครับก็แบบนี้เลยนะครับลองเปิดย้อนดูในคลิปนะครับ นะครับมันก็ออกไปที่2 5 2อย่างนี้เลยนะครับคุณครับมันก็ถูกตรงตามใบ ที่เราให้ดูเมื่อสักครู่นะครับคุณครับเมื่อไหร่นะครับคุณครับเราก็ยังไม่มีปัญญาที่จะเล่นแล้วนะครับเพราะมัน200กว่าชุดนะครับคุณครับแต่เราได้ตัวเดียวนี่เราถูกถึง5ครั้งถ้าไม่เบิ้ลอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยได้5ครั้งเลยนะครับมันมีครบหมด สำหรับงวดวันที่16ธันวาคม2568นะครับคุณครับเราได้5กับ8แล้วนะครับทีนี้มันจะเดินในสูตรนี้หรือไม่นะครับเราได้อะไรครับเราได้9เนี่ยคุณครับมันเหมือนกับตัวนี้เลยนะครับตัวนี้มัน5 4 5ตัวนี้มัน5 8 9นะครับมันก็แปลกๆอยู่นะครับแต่เข้ามากับอะไรนะครับตัวนี้นะครับก็คือ6เนี่ยมันก็ต้องจบที่5ตัวนี้ใช่ไหมครับถ้า5ยังอยู่นะครับก็ลองดูนะครับ0 1 2 3 4 5เนี่ยคุณครับเนี่ยมันคู่เลยนะครับเนี่ยคู่5 8ถ้า9ตัวนี้ของเรานะครับ9มันมาจากตัวไหนนะครับคุณครับก็เป็นเลขย้อนงวดของเราที่ยังไม่พลาดเลยใช่ไหมครับเลขย้อนงวดตัวนี้ลองมาประกบดูนะครับประกบตรงนี้นะครับ งวดนั้นที่มันออก1 4 5เราต้องใช้ย้อนขึ้นไป1งวดนะครับก็คือเอา1กับ8ตัวนี้นะครับเนี่ย1กับ8แล้วก็งวดที่แล้วมัน7 7กับ5นะครับก็คือ7 8ที่ออก8 7นี่นะครับมา5งวดนี้นะครับมัน7กับ2นะครับเราก็ตั้งเลยนะครับ1อะไรครับ1กับ8 1กับ8นะครับเราได้9 4เห็นไหมครับเนี่ยมัน1 4นะครับก็มันออกนะครับแล้วก็งวดที่แล้วมัน 7กับ5 7กับ5 2กับ7เนี่ยนะครับคุณครับมันก็มาตัวนี้เลยนะครับมันก็ออกที่252นะครับงวดนี้นะครับ7หลักหน่วย37งวดที่แล้วนะครับเราเอา7มานะครับ7แล้วก็มาเอาหลักหน่วยซึ่งออกไป525นะครับก็คือ2เราได้อะไรครับ9กับ4เนี่ยคุณครับส่วนนี้ถ้ามันวิ่ง9ตัวนี้นะครับเราก็เมานะครับมันก็น่าจะมีโอกาสได้เฮนะครับเลขก็ชุดเดียวเลยนะครับคุณครับชุดเดียวอย่างนี้เขาออกอะไรครับเขาออกที่1 4 5เราอยากจะดูตัวตรงเขาออกยังไงนะครับเราก็มาทำสูตรนี้ประกบเลยนะครับเดี๋ยวหากระดาษขาวสักแผ่นหนึ่งก่อนนะครับคุณครับกระดาษขาวสักแผ่นหนึ่งเอามาประกบดูสิครับมันจะได้ตรงแบบไหนนะครับ เดี๋ยวนะครับคุณครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเราจะเอาตัวตรงนะครับหลังจากที่เราได้ตัวนี้มันต้องวิ่งขึ้นไปใช่ไหมครับเนี่ย1แล้วก็4 5ลงมางวดนี้มัน ไอ้เนี่ยมัน2 5 2เรามันเป็นเลขเบิ้ลหามอยู่แล้วนะครับทีเนี้ยนะครับ5 8 9เอาตัวนี้มาบังคับมันจะได้หรือไม่นะครับเราตั้งตัวไหนนะครับก็คือเราใช้หลักร้อยนะครับหลักร้อย ดูนะครับคุณครับหลักร้อยงวดเนี่ยนะครับที่ออก1 4 5เนี่ยเราต้องย้อนขึ้นไปงวดหนึ่งก็คือหลักร้อยเขา8นะครับเราเอา8มาตั้งเลยนะครับ8แล้วเอา3มานะครับ3แล้วงวดที่แล้วหลักร้อยมัน1นะครับมันออก1 5 4นะครับ1แล้วก็เอา3มานะครับงวดที่แล้วหลักร้อยมัน2นะครับ2แล้วก็เอา3มานะครับอันนี้คือเราใช้3เป็นตัวยืนตัวคงที่อะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะครับเราได้อะไรครับ1เห็นไหมครับเนี่ย1แล้วก็มันมากับอะไรครับ2 3 4 5เห็นไหมครับเนี่ย4 5 1 4 5เลยนะครับ1 4 5ตัวนี้4ไม่มานะครับมันมา5 5 6 7 8คุณครับ8ไม่มีนะครับ8ไม่มี มันก็ ดูนะครับ9 0 1 2เนี่ยคุณครับมันเป็นปลาตะเพียนเลยนะครับเลขนะครับมันอย่างนี้นะครับสำหรับงวดที่จะออกในวันที่16นะครับ5เนี่ยคุณครับ5 5มากับอะไรครับ6 7 8 9เนี่ยนะครับถ้ามันยังอยู่ในสูตรนี้นะครับคือมันได้3ตัวนะครับคุณครับมันเป็นรูปแบบนี้นะครับก็คือตัวนี้มันออกที่1 1นะครับ1 4 5 1 4 5นะครับตัวนี้มัน5 2 5ใช่ไหมครับเนี่ย2 5 2ตัวนี้เขาก็ต้องออกแบบนี้นะครับตามหลักกันนะครับมันก็คือ5 589มันเป็นเลขคุณครับเลขชุดเดียวนะครับเลขชุดเดียวตามสูตรนะครับตามสูตรที่เรา <laughs> ท่านก็ลองทำดูนะครับคุณครับนี่นะครับมันก็มาบังคับกับสูตรนี้เลยนะครับไม่ทราบว่าสูตรนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับเพราะพยายามทำเลขง่ายๆนะครับเพียง <laughs> 3 งวดนะครับหลังจากที่เลขวิ่งท่านก็รู้อยู่แล้วนะครับว่า9กับ4ของเรานี่นะครับโอ้โหนะครับมันเข้ามา มากมายจริงๆนะครับจนเรานับไม่ถ้วนแล้วนะครับมันเข้าจริงๆงวดที่แล้วก็2กับ7นี่นะครับเราก็จะไปจับ229ไปนะครับ922นะครับมันเป็นเลขเบิ้ลนะครับไอ้สูตรตัวนี้นะครับคุณครับแม่นะครับอยากจะโชว์เหลือเกินแต่กลัวมันน่านะครับกลัวมันจะหลุดจริงๆเดี๋ยวเอาไว้ท้ายๆก่อนนะครับอยากจะเห็นว่ามันได้คู่อย่างนี้จริงหรือไม่นะครับคู่ของเขางวดที่แล้วเขาได้22มันไม่ได้ออก922นะมา522ในคู่นั้นท่านก็เห็นอยู่แล้วนะครับมันมี52กับ92แล้วก็96นะครับเราไปเอา296ไปซะนะครับคุณครับแม่ถ้าเอา529มาลงซะหน่อยก็ยังท่านก็ตัด52ก็ยังถูกนะครับคุณครับ แต่มันก็ไปป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่ในสูตรไหนก็ไม่รู้นะครับคุณครับเพราะทำไปตั้งแต่วันแรกจนถึงวันก็2 อาทิตย์เต็มๆนะครับ นะครับมันก็ต้องทำหาแล้วครับคุณครับมันก็ต้อง survey นะครับ อย่าลืมนะครับว่างวดนี้5นะครับลองทำดูนะครับคุณครับ บางท่านก็ <laughs> ขอกราบขอบคุณนะครับท่านก็ยังอุตส่าห์จะ คอมเมนต์แบบยังไงนะครับคุณครับ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับก็คงจะเห็นแล้วนะครับว่ามันถูกจริงนะครับอย่างนี้145ตัวไหนนะครับเมื่อกี้นะครับเนี่ย145เห็นไหมครับเนี่ยมันก็ออกอย่างนี้เลยนะครับ ในสูตร สูตรที่เราทำ3ตัวเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับเห็นไหมครับเนี่ยมันตรงๆนะครับเนี่ย145 145นะครับแล้วก็มาอะไรครับ252เนี่ยตัวนี้252เห็นไหมครับ252เลยตัวนี้แล้วมางวดนี้นะครับเนี่ยมัน589มันอยู่ตรงไหนนะครับ589 589นะครับคุณครับมันตัวตรงของเขาอะนะครับแล้วมันก็ต้องถูกอีก5ครั้งนะครับถ้ามันไม่เบิ้ลแบบตัวนี้นะครับคือมันมี4ครั้ง5ครั้งเลยนะครับ589ตัวนี้ตัวนี้ดูก่อนนะครับตัวนี้มัน598 958ตัวนี้มัน589เราต้องหาให้เจออีกนะ589นะครับมันต้องถูก6ครั้งนะครับถ้าหากว่ามันยังอยู่ในสูตรนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ589มันมีตรงไหนนะครับตัวตรงของเขามันอยู่ใน ตรงไหนนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ก็ยัง5ตัวนี้ก็ยัง958อยู่นะครับถ้ามันออกจริงๆเนี่ยนะครับ6ครั้งเลยนะครับคุณครับนี่เห็นไหมครับตัวนี้นะครับมันคือ5 958มันเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับที่เราจะใช้ตัวนี้ถ้ามันออกตรงนะครับ589เดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูนะครับมันจะได้ชื่นใจสักหน่อยนะครับว่ามันมีตัวตรงตัวนี้หรือไม่นะครับ589 589ตัวนี้ก็5ตัวนี้ก็859โอ้โหเหลืออีกตัวนึงนะครับมัน6ตัวนะครับ958มันครบตัวนี้มันเป็น589 5ตรงเลยครับใช่เลยนะครับนี่นะครับคุณครับก็นี่เลยนะครับนี่เดี๋ยวเอาปากกาแดงมาวงสักนิดนะครับมีปากกาแดงไหมตรงนี้นะครับคุณครับนี่เลยนะครับเนี่ยมันตรงกับตัวนี้ของเราเลยนะครับเนี่ยตรงกับตัวนี้เลยนะครับ ตรงนี้มีปากกาเขียวนะครับเดี๋ยวจะวงเลยนะครับ นะครับนี่ชุด200กว่าตัวของเรานะครับคุณครับถ้ามันมาตรงๆแบบนี้นะครับตามที่เราได้เห็นเนี่ยนะครับคุณครับก็คงจะได้โชคกันเลยนะครับเพราะมันถูกตั้ง5ครั้งนะครับในใบนี้มันไม่มี6ครั้งนะครับเพราะเลขพันหลักถ้าพันหลักนี่มันมี6ครั้งนะครับอันนี้เราตัดมาคือ242ตัวนะครับเนี่ยเรานับ242ตัวนะครับมันก็ถูกนะครับนี่คือ589เลยนะครับอย่างเลขเขาไม่ผิดก็154ก็คือตัวเดียวกันนี่นะครับที่เราใช้ถ้า5ยังอยู่นะครับเพราะ5มันตองนะครับ ในสูตรตัวนี้ไอ้สูตรตัวนี้เป็นสูตรแบบปลาตะเพียนนะครับก็คือเนี่ย5เห็นไหมครับเนี่ยเอามาบวกนะครับมาบวกกันอย่างนี้เลยนะครับมันก็ได้5ตัวเก่ายืนอยู่ตัวเดิมเลยนะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่านะครับท่านอาจจะโชคดีนะครับกับ589นะครับมันจะมาให้เรา ได้มีโชคกันหรือไม่นั้นก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคุณครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจากลาท่านเพียงเท่านี้นะครับติดตามกันใหม่นะครับในคลิปต่อไป สวัสดีครับ